ฟังเฮ้ยโหลโหลโหลใครอุ้มเปอยู่อะกลับมาบ้าน
แล้วกูมาเพื่อนแล้วกูมา
อุ้มเปเล่นอุ้มเปเล่นเปลี่ยนแล้วไม่ต้อง
แล้วมันแตกหนึ่งเพื่อนแล้วมันแตกหนึ่งด้วยความคมของกู
ไอ้ไหนไอ้ไหนไอ้ไหนห่อทับเป็นเปไหนไหน
บ้าน
แล้วก็ห่อเปมัน
แล้วมันพังดอกเดียวพังแค่นั้นแหละ
อุ้มเปไปเรื่อยๆอุ้มเปไปเรื่อย
มึงลงมาไอ้กระจอกงอกง่อยไอ้ปัญญาไม่มี มา ไอ้พ่อคนรวย
พี่ฟังก่อนพี่ตีก่อน
เจออีก
ห่อเปนะเว้ยห่อเปนะ
ซาเวทซาเวทฟังพี่
ทำเหี้ยกระจอกทำเหี้ยอะไรสั่นเหี้ยขยะไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรมึงสั่นเหี้ยอะไรง่อยๆที่ด่าเราไม่เป็น
ซาเวททำอะไรซาเวท
ห่อเปห่อเปห่อเปพอเพื่อนห่อเปพอเพื่อนห่อเปพอเพื่อน
มีเปบ้างไม่มี
มีเลขลาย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 มา
เหี้ย
ไปสาม
โนเนมันสั่นเหี้ยตัวฟรี ฟาร์มเงินให้กูดิเฮ้ย
เขา48ประมูล
แก๊งมึงอะฟาร์มเงินให้กูดิกระจอก
ซาเวทฟังพี่ซาเวทฟังพี่
ไอ้เหี้ยขี้ข้าฟาร์มเงินให้กูดิ เดี๋ยวกูจะใช้มึงไปฟาร์มเงินให้กูไอ้เหี้ยทุเรศ
ขึ้นวะไอ้เหี้ย
จอก
การมันอ่ะ
ซาเวทฟังพี่ซาเวท ฟังพี่ห่อซาเวทฟังพี่
ห่อเปอุ้มอย่างเดียวเลยขับเล่นเลยขับแบบวนเลย
กูชอบชิบหาย
ตำรวจมันไล่เคสห่อศพไอ้อินเวดไง แล้วเกิดถ้าเกิดว่าตำรวจขอก็ให้คืนเลยมึงไม่ต้อง
ไม่ก็ไปกลับบ้านดิไปยืนในบ้านได้นะตำรวจ38
ไม่กลับบ้านได้ใช่ปะ
กลับบ้านได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลยกบสองพวกมันน้องเพพี่
แต่บอกว่าไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับเพื่อนอุ้มมือเลย
ตัดตีนไม่เฉยๆใช่ปะ
ลงบ้านใช่ปะ
บ้านก็ได้นะถ้ามึงพุ่งมันจะไปล่าต่ออะไรเงี้ยแล้วแต่ได้หมด
ไม่ตู้ปลา
ไอ้ที่ไอ้เหี้ยกูเกือบยิงแล้ว
เปื่อยให้มันนอนเปื่อย
คุณเลเป็นไงบ้างคุณเล
อุ้มเปครับ
อ๋อโอเครอดอยู่ใช่ไหม
มันมีโทรศัพท์3เครื่องเลย ไอ้เหี้ยแช็คทำเหี้ยอะไร
เอ้ยแป๊บนึงไอเด็กใหม่ห่อศพดิห่อศพแล้วอุ้มโชว์หน่อย
ไอ้ตัวนี้มันพร้อมขึ้นไอ้นี่เลยนี่หว่าสวิปเบดเนี่ย
เอาไปห่อศพดิไปห่อศพโชว์ดิมึงไปห่อศพให้ไอ้นี่ดิคนใส่กั๊กดิ เอาห่อศพให้คนใส่กั๊กดิ
คนอาวุธเยอะๆหน่อยอ่ะนี่คนนี้แหละไอ้คนนี้แหละไอ้ที่บ๊อบถืออยู่อ่ะ
ใช่ใช่มี
นี่
ของคือสวิปเบดกับปืน
อ๋อตัวบ๊อบตัวบ๊อบตัวบ๊อบเนี่ยบ๊อบไปบ๊อบมีห่อศพปะ
มีปืนด้วยเหรอรวยอยู่เหมือนกันนะ
ใครมีห่อศพวะ
ผมมี เฮ้ยมันห่อได้ใช่ปะ
เดี๋ยวกูชุบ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 
เดี๋ยวผมลองห่อก่อน
เดี๋ยวไม่เป็นไร
ตัวตัวจี๊ด
เลยเอาโชว์เลย
ล็อกประตูล็อกบ้านกันนะเว้ย
ไอ้ถือไอ้เอาศพไปไกลดิวิ่งไปไกลดิศพอ่ะคนที่ถือศพวิ่งไปไกลดิรอยิงดิใครมีปืนรอยิงดิ เดี๋ยวให้เด็กใหม่นี่น้อยลองของหน่อยดิ
ไปไหนจะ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 ไปไหน วิ่งไปไหนสุดหล่อวิ่งไปไหน เสียงเงียบแล้วหรอเสียงเงียบ
สู้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียวไอเด็กเหี้ยแอคควายอะไรมึงกระจอกง่อยๆควายไม้ก็กากไอเด็กเหี้ยแอคเหี้ยอะไรมึงโดนกูยิงฟรีไอควายกูยิงขาเดี้ยงไอเด็กเหี้ย ไอเด็กเสี่ยวแอคควายมึงไอควายทำไมมึงไม่พูดอ่ะทำไมมึงไม่พูดอะไรเป็นซึมจุ๊ทำเหี้ยอะไรทุเรศไอเด็กเหี้ย
คนเยอะหน่อยค่ะ
ควายมึงกากไอกากแอคควายอะไรมึงไอเหี้ยเสี่ยวไอควายด่าก็ไม่เป็นด่าก็ไม่สู้เวลาโดนกูด่านั่งซึมจุ๊บไอควายทำทรงจะขึ้นรถไอเด็กเหี้ยแอคควายอะไร
มึงซ้ำมาดิอ่ะมึงซ้ำมาดิเดี๋ยวมันเสียเวลา
มึง ไอกากแอคควายอะไรมึงไอเหี้ย กากก็กากแอคควายอะไรมึงเหี้ยนอนทำควยอะไรสัตว์เสี่ยวไอควายด่าก็ไม่เป็นด่าก็ไม่สู้ไอเด็กเหี้ย ไอกิโลกิโอไอควายจมูกหมาไอเด็กเหี้ยกูขอตีลูกจมูกได้ใบสัตว์ไอเหี้ยเสี่ยว ไอควายฟอร์มนะมึงฟอร์มเอ้ยมึงเบิร์นยามันมึงเบิร์นกรอบไปเรื่อยเบิร์นกรอบไปเรื่อยไม่ต้องเป็นไร
ไม่ลุมแทงก็ได้ลุมแทงก็ได้
ไอเหี้ยกะโหลกไอควาย
มันมีเกาะ 25 ตัวมีเกาะ
ฟอร์มไอเด็กเหี้ยด่าไม่เป็นไอสัตว์แก๊งมึงอะแก๊งกระจอกไอเหี้ย
25ตัว
ฟอร์มน้ำควยอะไรมึงไอเหี้ยกากควายทำแอคดูดิฟอร์มเหี้ยอะไรมึงฟอร์มอะไรมึงฟอร์มอะไรมึงฟอร์มอะไรฟอร์มตีเหี้ยอะไรมึงมึงฟอร์มตีเหี้ยอะไรมึงโลกทำควยอะไรเฮ้ยมึงโลกทำเหี้ยอะไรไอสัตว์ไอกากโลกทำควยอะไรมึงไอเลื้อนไอควายฟอร์มตัวแข็งเหี้ยอะไรมึงฟอร์มตัวแข็งเหี้ยอะไรมึงฟอร์มเหี้ยอะไรมึง
นี่ไงมึงโดน
ฟอร์มเหี้ยอะไรมึงยังโลกเลยควายกากไอเหี้ยมึงยังฟอร์มทำควยอะไรมึงไว้เหี้ยไอเหี้ยเสี่ยวไอควายดูดิสภาพมึงไม่มีเหี้ยเลยควายในตัวมึงไอควายกระจอกไอเด็กเหี้ยเพลงก็ไม่มีเกาะก็ไม่มีไอเด็กเหี้ยไอเด็กเสี่ยวไอควายกระจอกงอกง่อยแอคควยมึงไอเหี้ยไอกาก ไอกากไอเหี้ย
หรือกูแคน
แอคควยเลยมึง
ผมชุบขึ้นแล้วพี่
โวยอะไรอุ้มก็ไม่เอ๋อพวกเหี้ย
พี่บาง
โลกไอเหี้ย
กี่เคสนะกี่เคสนะ
บ้านพร้อม
บายบายเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่อุ้มเลยครับ
ไม่ไหวเข้าบ้านนะพี่
ฟังวอลด้วยฟังวอล
บ้านรออยู่นะ
รออยู่แล้วนะพอกินข้าวรอนะนะ
ปล่อย
แล้วไอ้เหี้ยแจ็คหายไปไหน
เต็มตัวเลยนะ
เอาอะไรแจ็คไปไหนวะ ไอ้แจ็คหาย
ไอ้มีโทรศัพท์เหลือไหม
ไอ้แจ็คหายไป
ผมมีพี่มา
พี่ไทยฝากปิดประตูหน่อย
129
ซ่อมประตูบ้าน
เฮ้ย ตัวไอ้เหี้ยนี่ไม่มีอะไรเลยอะสภาพไอ้เหี้ยเนี่ย หวยมีแต่ไอ้เหี้ยก็ไม่รู้ฉลามเล่มเดียวกะโหลกไอ้เหี้ย เอออย่างว่าแหละเว้ยกูเข้าใจเว้ยมึงไม่มีอาวุธเยอะเพราะว่ามึงฟาร์มใช้หนี่ไงไอ้เหี้ยเสี่ยวกูเข้าใจเว้ย วันๆมึงไม่ได้ฟาร์มดันอาวุธเหมือนพวกกูไง
เมื่อกี้กูเห็นลุงด้วยนะ
ไอ้เหี้ยสภาพไอ้ควายแอคไอ้สัตว์
เป็นหนี้อยู่ประมาณ5 ล้านมั้ง
โหลกไอ้เหี้ย
นั่นมันพูดหน้าโรงพยาบาลไอ้บ๊อบมันพูดว่าเฮ้ยน้องๆเต็มเล่นกันเต็มที่ด้วยเงินพี่ในบัญชีใช้ยังไงก็ใช้ไม่หมด
บนเรือนจริงไอ้พวกเหี้ยนะพี่
ขับรถไปทวงตังค์เงียบกิ๊บ
กะโหลกไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้วิลลี่โทรกลับไปทวง
บอกเลยเว้ย แก๊งมันไหนเหี้ยมีไม่กี่คนหรอก
ลุงมาอยู่นะ
อาวุธเยอะ
รวยทิปเหรอรวยทิปเหรอรวยทิปเหรอ
โอ้ฟอร์มเพื่อนฟอร์มแอคสาวไอ้เหี้ยไอ้แก๊งควยเนี่ยแก๊งกะโหลก
เขาเรียกว่ารวยปลุกใจทีมมั้ยเนี่ยรวยปลุกใจทีม
น้องเล่นเต็มที่แต่น้องเงินพี่ในบัญชีใช้ไงก็ไม่มีวันหมดเว้ย
โอ้ฟอร์มไอ้เหี้ยแอคควยอะไรไอ้สัตว์
ขับรถไปทวง
รวยหรือคุยวะไอ้เหี้ย
เงียบ
ตอบกูได้เหี้ยขยะ
คนไอ้เหี้ย
ตอบกูดิ
กูจะให้มึงฟาร์มใช้หนี่นะไอ้เหี้ยเสี่ยวนะพวกมึง
ตอบกูดิขยะ
กูจะใช้มึงอ่ะกูจะปูยี่ปูยำมึงอ่ะ
แต่มึงเด่นแบบมึงดิ้นศพแบบ ตอบกูหน่อยดิ
คนรวยที่ไม่มีรถประมูลขับแก๊งกูมีรถประมูลขับทุกคนนะไอ้น้อง
อยากได้เกาะว่ะเหี้ยไม่มีเกาะเล่นไอ้สัส
ถ้าต่ำคือแท็กอะแก
ร้องไห้
แข่งกับเทสลา
ไปแล้วพี่
ไอ้บ๊อบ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 ขับตามเด็กใหม่ดิขอดูลายมึงดูลายมันดิ ดูลายขับมันหน่อยดิ
พี่บังอยู่ไหนพี่บัง
โอ้แถวบ้านเอแซครับ
เดี๋ยวผมขับตามพี่เดี๋ยวตามไปพี่ ขับไปก่อนนะ
ได้แล้วครับเด็กใหม่อยู่ไหนเนี่ยมีอยู่ไหนครับเด็กใหม่
โอ้ออกนอกเมืองครับ
ยังเนาะโอเคไอ้บ๊อบตามไปเพื่อนไอ้บ๊อบตามไปเพื่อน
ดูซุ้มหน่อย พี่อยู่ไหนล่ะ พี่เลย พี่บังพี่บัง
ครับผม
อยู่ไหนแล้วพี่อยู่ไหนแล้ว
โอ้ วันนี้เรียกว่าอะไรวะเนี่ยแหลบป่ะ
ย่ามาหน้า
ซ้ายสุดซ้ายสุดนะครับ
เทสลาใช่ปะ
ผมอยู่
เทล่าขาวเทล่า
FMJ
ผมเห็นพี่แล้ว
อ๋อ
เอาหน่อยดิ
พี่กำลังวนเข้าเมืองใช่ไหม
เกม
ตามอยู่
เอ้ยเดี๋ยวผมนั่งไปกับพี่ดีกว่าพี่เทล่าขาวใช่ไหมพี่จอดก่อนได้ปะ เฮ้ยตำรวจตามพี่พี่ไปเลยพี่ไปเลยพี่ไปเลย
นี่เป็นทาง
ตำรวจตาม
บ้านเรา บ้านเรา
ตำรวจตามพี่แล้วตำรวจเห็นพี่นั้น อยู่ เหินสะพาน ออกขวาไปทาง เมืองน้ำเมืองน้ำ
ปลาขับเหลือง
ขึ้น
ขับเรา
ขึ้นไฮเวย์
หนักอยู่พี่
ไฮเวย์เหินเขียวไฮเวย์เหินเขียว
ไอต่อคอมพูดต่อดิคอมพูดต่อดิ
อยู่
ล้างน้ำอยู่ล้างน้ำอยู่ล้างน้ำเหินระเบิดเหินระเบิดเกียร์รถตก
แถวที่ลงรถอะ
ทางไอ้นี่ครับ เลเวลล่า
รถแม่งแรงชิบหายแถวกลางกลางเลย
แปลว่ามันหลงอะดิ
ตามไม่ทัน
พี่หลุดแล้วเหรอหลุดแล้วใช่ปะ
หลังตึกแดงหลังตึกแดง MJ ดำ อยู่ในตึกแดง
พี่บังหลุดเลยใช่ปะ
ทันว่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอ๊ะเขาหลุดมันหลงอยู่
คุณสวนนี่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดถอยมา รถชนหนักมากชนหนักมาก
อยู่ไหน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 
ไหนไหน
อยู่ตึกลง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 
สเตเดียมครับ
โอเคโอเค
โอเคพี่ ไปหาพี่ผมนั่งรถกับพี่พี่ไปไปกระลาดสเตเดียมได้ไหม
ลง
เนี่ยอยู่ตอนนี้อยู่สเตเดียม
อยู่นะ
ไปไป
ไปครับกำลังไป
โอเคพี่
เฮีย
เกิดลุงแม็กครับ
ใช่ไหม
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปตรงโพรวม
พี่มาพี่จอดอยู่เฉยก่อนได้ไหม
หาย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 
ได้เดี๋ยวผมซ่อมรถอยู่แถวนี้แล้วกัน
โอเคพี่อยู่ตรงไหนอะ
นะ
ครับเห็น
รถใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ผมดูเหิน TikTok อะ
หายหายหาย
ไปพี่ขับได้เดี๋ยวผมสปอร์ตจุดให้
พี่ใช่ไหม
พี่แก๊ปรถอะไรพี่
เป็นเจดำพี่
เจอมึง
ไหนนะพี่พิงพูดใหม่
เขาแลบเขาแลบเขาแลบ
เขาแลบ
คนกลับไปปั๊ม
ใช่ครับข้างหน้า
มันเบรกไม่ค่อยอยู่
ใช่ใช่
แน่เลย
แล้วแต่จูนอ่ะ
ปื๊ด
ถามไม่มีตอบละ
สุดว่ะอยู่แถวแลบ
แต่คนไหนที่มันเบรกไม่ค่อยอยู่ส่วนมากเขาเล่นเลี้ยวกัน
ผมดัก
จะเล่นแบบ
ปั๊มโพรวมให้นะ
เลี้ยว เล่นพุ่งเล่นเลี้ยว
ขับสวนให้
รวมไม่มีนะ
ตามนะพี่ไปไหน
ไม่
เนี่ยปะ Yeah, check that out, yeah. Yeah.
ใหม่อยู่ไหนครับเด็กใหม่อยู่ไหนแล้วครับ
อยู่นี่อยู่หน้าเลเบลอยู่หน้าเลเบลอยู่หน้าเลเบล
หน้าเลเบลเลเบลซ้ายใช่ปะ
ปั๊มโพรวมใช่ปั๊มโพรวมใช่
ปั๊มโพรวมปั๊มโพรวมกำลังไป
ยี่ห้อ
อย่าเล่นแถวบ้าน
เด็กใหม่อยู่ไหนเนี่ยเด็กใหม่อยู่ไหนเนี่ย
พี่รถอยู่ไหน
คนนี้ได้อยู่ตรงไหนตรงนี้ปะ
ใช่ใช่เนี่ยข้างหน้าวงแดง
เด็กใหม่อยู่ไหนครับเด็กใหม่ครับ
อยู่บ้านในประเทศอยู่บ้านในประเทศ
ครับผมครับ
บ้านในประเทศ
เฮ้ยพี่เก็บรถอย่า
สองแต่สอง
พี่ไปเบิกรถพี่เบิกรถพี่เบิกรถพี่เบิกรถ
ตรงไหนอะ
ตรงไหนวะวงอยู่ไหนอะพี่เห็นวงไหมล่ะ
ตรงไหนครับ
พี่เห็นวงไหม วงรถอะนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้ นี่พี่เบิกเร็ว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  เร็วเร็วเร็วพี่ตำรวจเยอะตรงนี้ เดี๋ยววะรถอยู่ไหนวะ พี่รับผมด้วยพี่รับผมด้วย จำไว้พี่อย่าขับเข้าที่ทำงานคนเด็ดขาด
โอเคโอเค
มันจะดูดรถอย่างนี้ อย่าขับมาตรงแถวๆนี้พี่เห็นไหมมันจะเป็นปั๊มมันจะเป็นบ้านดับเบิลเฮด ดับเบิลเฮดมันอุ้มกันอยู่ตำรวจมันเยอะ ก็คือโซนแถวๆนี้แหละพี่ต้องไปเล่นโซน ฝั่งซ้าย
คุกไปแล้ว นั่นอินเวด
อันนั้นอินเวดอันนั้นอินเวด
แล้วอุ้มตอนเท่าไหร่นะ
อยู่นะ จะประมาณ10 นาทีแล้วปะ ก็ไม่ได้นับ
ไอ้นี่ไปไหนล่ะเมื่อกี้ที่มันขับรถไม่ค่อยถูกเลย
พี่ผมครับพี่ดู
คุกไปแล้วพี่ตัวนั้นนะ
ตรงนี้มันเด้งคุกไปแล้ว
ตกไปถือได้ไหมล่ะพี่ดู
ไอพี่เจ้าคุกเดี๋ยวไปถือให้6 นาที
งั้นผมบนลอยแถวบ้านนะพี่
ได้
อ๋อ อ๋อเห็นแล้วนะ
นะขอรีของนี่ไปปั๊บ
ฮอแท็กนะฮอแท็กฮอแท็กฮอเจอโก อยู่ตรงไฮเวย์ตรงโรงพยาบาล อุโมงค์ เข้าเลยพี่
อย่างเดียวใช่ไหม
อยู่อุโมงค์อยู่ใต้อุโมงค์ตรงโรงพยาบาล
ไปถึงแล้ว
พี่เป็นกำลังไปครับ
อุโมงค์ใต้โรงพยาบาลก็คืออุโมงค์นะอุโมงค์ท่อ อุโมงค์รถไฟอ่ะ เมืองนี้ขับฮอโหดนะพี่ เอ้าไอ้เหี้ยลายเดียวกันบันไลแล้วไอ้สัตว์กูไอ้เหี้ย
น้อยต่อบ๊อบ
อุโมงค์รถไฟพี่ยังอยู่ รถคว่ำเฮ้ยแล้วมึงจะยิงกับคุยอะไรกูบอกว่ากูไอ้เหี้ย
มาใครว่างมาเรียกคนน้อยลุมกระทืบพี่เจนี่น้อย
อันนี้เพื่อนอันนี้เพื่อน
กระหลักคาสิโนกระหลักคาสิโนมากระหลักคาสิโนใครว่าง
อุโมงค์ไหนวะคอม
ก็นี่ข้างหลังมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
คาสิโนเพื่อนแล้วเหี้ยลงกระทืบมันนี้ลุมด่านี้แล้ว
ผมไม่ได้ ใช่
กูร้านให้ก็ได้ทางนั้นนะพี่
เหี้ยลายซ้ำกัน
แต่ตอนนี้แบบไม่โหลดเลย โอ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มไอ้เหี้ยรถครึ่งหลอดแล้ว
โอเค
ซ่อมไหมพี่
รอดยัง
รอดอยู่พี่รอดอยู่แต่ฮอมันแท็ก
มีตำรวจกำลังไปนะสองคัน
พี่ซ่อมยังเนี่ย
ซ่อมอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งก็ยิงไม่หยุดปั๊มไม่หยุดไอ้เหี้ยอินเวดนี่
น่าจะไล่ได้มันเห็นอยู่ครับ
กูก็พูดตะโกนนะไม่ได้กระซิบ รอดอยู่ซ่อมแล้วอยู่ในอุโมงค์ แต่ข้างล่างมันเหมือนมีสองศพอะอินเวดมันอุ้มอยู่อะประมาณสองศพอะ
เอาพี่พิงเอาจะถึงแล้วพี่พิงเอา
ค่อยๆขับพี่
รถแล้ว
อยู่หน้า อุโมงค์นะครับ
บอกว่ามันรถอะไร
สองคัน
ผมยิงมันตกอะ
เวลาชนมันชนเจ็บ
ต้นมันแรงเกิน
ใช่ใช่ใช่เราชนทีชนเจ็บ
กบสี่ไปแล้วกบสี่ไปแล้ว
ไม่ต้องรีบเรื่อยๆตำรวจจะไม่ไล่เราเราขับประคองรถไม่ให้รถพัง เวลาเราเจอตำรวจเราจะได้แบบรถหนีได้
สี่
เอ้ยไอ้บ๊อบอยู่ไหนแล้วเพื่อน
อยู่ตรงอุโมงค์เพื่อนอุโมงค์รางรถไฟอ่ะ เออ อยู่ตรงเมืองน้ำอ่ะ แล้วจุดอุโมงค์อ่ะ
เพื่อน
อุโมงค์ตรงเมืองน้ำอ่ะตอนนี้กู
อุโมงค์เมืองน้ำเหรอ
เออกูอยู่ในรถไฟไงอุโมงค์รถไฟอ่ะ
หน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลย ถึงบ้านเลย
เนี่ยตอนนี้กูกำลัง
เหมือนจะมี FMJ แต่ไม่รู้ของใครนะ
เฮ้ยตำรวจ
กำลังไปทางบ้านเลย
เจอตำรวจเจอตำรวจ
เจอตำรวจเจอตำรวจในอุโมงค์พี่ต้องขึ้นอีก
ไอ้ไหนบ๊อบเพื่อนมาละ
อุโมงค์อ่ะเพื่อน บอกไม่ถูกว่ะ
กลับบ้าน
ขึ้นกระลาดกลางแล้วอุโมงค์ขึ้นกระลาดกลางแล้วตอนนี้กู ตำรวจตามเยอะ3 คน3 คัน3 คันไอ้เหี้ยเยอะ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 อยู่หน้าตึกปูนหน้าตึกปูนเพื่อน
ไอ้เพื่อน
ไม่ต่อพี่พิงตามอยู่บ้านเลยสุดแล้ว
หน้าตึกปูนหน้าตึกปูนหน้าตึกปูนคอแท็กคอแท็กพร้อมตำรวจอีก3 คันอาวัน1 คันหน่วยเก็บแมลงหน่วยเก็บแมลงด่วนด่วน
อยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
แล้วไอ้ตึกแดงตึกแดงหลังตึกแดงหลังตึกแดง
เทล่าขาวใช่ปะ
เออร้านหรูร้านหรูเทล่าขาวกู
เฮ้ยเฮียหลวนเป็นไรอ่ะ
ร้านหรูแล้วร้านหรูอู่กลางเมืองอู่กลางเมือง กำลังขึ้นผับเหลืองกระลาดฟ้า เลี้ยวขวาไปทางร้านปืนงานร้านวนกลับ ไปอูลูกไก่อีกรอบนึง
เพื่อน
หองงหองงหองงอาวันอาวัน ไปร้านร้านกระลาตี ลงข้างล่างอยู่ตึกก่อสร้างกำลังกลับบ้านพี่กลับบ้านเลยรถครึ่งหลอดแล้ว
นะครับพี่บ๊อบ
เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวกลับบ้านน้องเจอที่บ้านเจอบ้านเอาเป็นไม้กันหมาใหญ่บ้านเร็วเร็วเร็ว
ใช่
รถเจ็บครึ่งหลอดรถเจ็บครึ่งหลอดอาวันตาม1 คันฮอหนึ่งลำอาวัน1คันด้วยจำกัดมาแรงเฮ้ยตึกลงตึกลง
ใจเย็นใจเย็น
กำลังไปกำลังไป
เอ๊ะอยู่ไหนกันวะ
ตึกลง
เดมาหากูเดคอม
แตกหนึ่งตึกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มข้างบ้านเราอะ หน้าสุสานหน้าสุสาน
เห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้วเพื่อน
เฮ้ยอาวันอาวัน
หลัง
พี่กลับบ้านพี่อีกทางหนึ่งพี่
พี่โดนอยู่
กำลังไป
สวยสวยสวย
จับมันแรงอยู่เพื่อน
พี่ไปไหนพี่ขวา
อาวันอาวันซ่อมอาวันซ่อมไอ้บ๊อบอาวันซ่อม
ตำรวจเยอะตำรวจเยอะอาวันอีกคันหนึ่งข้างหน้าบ้าน
บุมบัมโบให้
พี่บ้านไม่ใช่ทางนี้บ้านไม่ต้อง
บ้ามาวันตาย ไม่ตาย
อยู่
รถพังรถพังเทหน่อย
มันไม่ตายกูว่าจะตายแล้วไอ้สัตว์
พักเลยทีเดียว
เหี้ย
เขาโดนรวบไปแล้ว
เกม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  ตำรวจรั่วพอดี
เอาศพไปหน่อยพี่เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
บ้าน JK ข้างบ้านเลย
อย่าคนตัวครับเจ้าที่มีความ
ครับผม ไปดีเลยครับ
มากับเวลเอ้ยมากับไอ้
เทสลายิงเทสลาที่โดนจับยิงตำรวจป่ะพี่
มาพี่บอส
ใช่ไหมพี่ ยายิงกระสุนครับ
อ้าวยิงตรงไหนครับใครยิงครับพี่
แจ้งมาในวอล
ยิงไม่โดนครับพี่ นับไหมครับ ยิงไม่โดนเนี่ย
ทำไหมพี่มาจิยิงไม่โดน
ยิงไม่โดนหรอ
ใช่ครับ
เขาบอกยิงไม่โดน
อ้าวก็ยังไม่ยิงไม่โดนไงครับ ยิงขู่ก็เรียกว่ายิงขู่ไงฮะ
ยิงขู่ก็ถือว่ายิงเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวครับยิงไม่โดนนี่
เขาก็ยิงกระสุนกับใส่อุ้มไปแค่นั้นแหละ
โอเค เหี้ยไม่ฟังแล้วไอ้สัส
บินไม่เกิน60 นาที ยกมือปลดมือ